ข้ายากลำรวยต้องเหียนแบบคนรวยซีวีฮีเหียนแบบคนรวยหนึ่งบึ้งคนรวยอย่าเบึ้งวัตถุสิ่งของที่เขามีอยู่อมข้างกายเขาแต่จงบึ้งและเหียนเอาการกระทำของเขาแต่ละวันทุกคนทุกท่านหูเบาว่าคนรวยที่เขารำรวยเขามีบริษัท เขามีรถมีบ้านมีทรัพย์สินต่างๆที่เราเห็นกันทุกมือนี้ก่อนเขาจะมีมือนี้ได้เขาผ่านความทุกข์ผ่านความลำบากและมีความอดทนมาหลายแล้วในการสร้างธุรกิจของเขาซึ่งเขาล้มแล้วลุกเขาจิงแล้วเริ่มไมมาหลายแล้วจึงมีความร่ำรวยให้เราเห็นในปัจจุบัน ฉะนั้นจงเบึงและเห็นเอาการกระทําของเขาจึงจะนาําเฮาเป็นคนร่ารวยคนต่อไปคือพวกเขาเหล่านั้น 2. ความหูความสามารถน้อยก็ร่ำรวยน้อยความหูความสามารถหลายก็ร่ารวยหลายคนที่เขาร่ารวยหลายเม่นคนที่มีความหูความสามารถสูง คนที่เขาร่ำรวยปานกลางแม้นเขามีค,ความหู <Huh? S 1> <icher venge S 2> ้ความสามารถปานกลางคนที <Woody S 2> ่เขาร่ำรวยน้อยแม้นเขามีความหู้ความสามารถน้อยและคนที่บร่ำรวยคือคนที่ขาดความหู้ขาดความสามารถฉะนั้นเฮายากเป็นคนร่ำรวยเฮาต้องศึกษาหาความหู้และฝึกฝนตนเองให้กลายเป็นคนที่มีความสามารถเพื่อญาติเอาความร่ำรวย สามจงมีวินัยในการสอกหาเงินและจงอย่าเพิดเผนในการใส่ใจคนรวยมีวินัยในการสอกหาเงินและวินัยในการใส่ใจเงินเขาจะนำเงินไปต่อยอดธุรกิจเพื่อพิชิตเป้าหมายและบอ่อใส่ใจฝุฝ่มเฟือยฉะนั้นถ้าเจ้ายากเป็นคนร่ำรวยตัวช่วยคือมีวินัย ต้องเบึง่งให้เห็นโอ,อกาสเพราะโอกาสเปรียบดังคืออากาศซึ่งมันมีอยู่ทุกแห่งหนคนที่เขาจะรวยบพราว่าเขาจะอยู่ในบ้านนอกเพราะว่าเขาจะอยู่ในเมืองเพราะว่าเขาจะอยู่ในครอบครัวที่ทุกยากลําบากบพราะว่าเขาจะอยู่ในครอบครัวที่ทั้งมีได้ร่ำรวยบพราว่าเขาจะอยู่ในสภาเป็นลมเมแบบได เขาจะบ่งเห็นโอ,อกาสและเส้นทางไปสู่ความร่ำรวยเสมอฉะนั้นเจ้าอยากเป็นคนร่ำรวยเจ้าจงหายใจเอาอากาศและเจ้าจงบ่งให้เห็นโอ,อกาสแล้วเจ้าจะสามารถกลายเป็นคนที่บพารกับความร่ำรวยกระจบลงไปแล้วสำหรับซีวิธทีเเห็นแบบคนรวยหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับ บรรดาทานผู้ฟังบมไลก็น้อยฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ข้าพเจ้าแดท่าน่าจะสรรหาคำคมและบทความดีๆมาฝากมาตอนใหม่ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขและเฮ็ดทุกมือเพื่อความสำเร็จขอขอบใจที่รับชมรับฟังพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สบายดี